ฮาร์วีย์ เอเลียต พร้อมแล้วที่จะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ จากที่ผ่านมา ฮาร์วีย์ เอเลียตได้ทำการฝึกซ้อมกับทีม Liverpool ชุด U21 มาโดยตลอด และดูเหมือนว่าตอนนี้ร่างกายของเขาฟิตพร้อมแล้วที่จะกลับไปทำการฝึกซ้อมกับทีม Liverpool ชุดใหญ่ และแน่นอนว่ามีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะเห็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 21 ปี รายนี้มีชื่ออยู่ในทีมที่จะเดินทางไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ที่ฮาร์วีย์ เอเลียตจะได้กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วนะครับ ก็น่าจะมีชื่ออยู่ในทีมที่จะเดินทางไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าฮาร์วีย์ เอเลียตจะมีชื่อติดไปหรือเปล่า ร็อบโบนะครับ สวมชุดฮีโร่นะครับ เมื่อคืนนี้ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับทำให้ทีมชาติสกอตแลนด์เก็บชัยชนะได้นะครับ สถิติร็อบโบนะครับ จ่ายบอลสำเร็จ 72% เปิดบอลยาวสำเร็จ 6 ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ 2 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 2 ครั้ง เคลียร์บอล 1 ครั้ง และยิงได้ 1 ประตู ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงนะครับสำหรับล็อบโบนะครับ นักเตะ Liverpool ของพวกเรา มาดูนักเตะ Liverpool คนต่อไปนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ก็คือวาตารุ เอนโดนะครับ เอนโดพูดถึงการที่เขาไม่ได้ลงเล่น ว่าผมไม่ได้ลงเล่น แต่ผมฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อรักษาสภาพร่างกายของตัวเอง ผมแค่เล่นด้วยความมั่นใจ ผมรู้ว่าเมื่อผมไม่ได้ลงเล่น ทุกคนจะจับตาดูฟอร์มการเล่นของผมอย่างใกล้ชิด นี่คือบทสัมภาษณ์ของวาตารุ เอนโดนะครับ ก็ถือว่ามีสปิริตนะครับ ถึงไม่ได้ลงเล่นเขาก็บอกว่า ถึงผมไม่ได้ลงเล่น ผมก็ตั้งใจซ้อมและรักษาสภาพร่างกายของตัวเขานะครับ ก็ขอให้เขามีโอกาสได้ลงเล่นนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นตัวจริงหรือว่ามีส่วนร่วมกับทีม Liverpool เยอะๆนะครับสำหรับวาตารุ เอนโด